ด่วนไม่ให้ประกันตัวสามบอสดาราบอสกันบอสแซม บอสมิน ด่วนศาลอาญาไม่ให้ประกันสามบอสดาราบอสกันบอสแซมบอสมิน หลังยื่นหลักทรัพย์คนละสองล้านศาลชี้คดีมีอัตราโทษสูงหากปล่อยตัวเกรงว่าจะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ส่วนอีกสิบสี่บอสผู้ต้องหาไม่ได้ยื่นประกันตัวเตรียมส่งเข้าเรือนจำทั้งสิบเจ็ดรายคืนนี้ทันที สำหรับนายวรัตพลวรัตกุลหรือบอสพรการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นยังอยู่ในระยะเวลาควบคุมของพนักงานสอบสวนจะนำมาฝากขังต่อศาลในวันถัดไป ด่วนศาลอาญาไม่ให้ประกันสามบอสดาราบอสกันบอสแซมบอสมิน หลังยื่นหลักทรัพย์คนละสองล้านศาลชี้คดีมีอัตราโทษสูงหากปล่อยตัวเกรงว่าจะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ส่วนอีกสิบสี่บอสผู้ต้องหาไม่ได้ยื่นประกันตัวเตรียมส่งเข้าเรือนจำทั้งสิบเจ็ดรายคืนนี้ทันที สำหรับนายวรัตพลวรัตกุลหรือบอสพรการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นยังอยู่ในระยะเวลาควบคุมของพนักงานสอบสวนจะนำมาฝากขังต่อศาลในวันถัดไป ด่วนศาลอาญาไม่ให้ประกันสามบอสดาราบอสกันบอสแซมบอสมิน หลังยื่นหลักทรัพย์คนละสองล้านศาลชี้คดีมีอัตราโทษสูงหากปล่อยตัวเกรงว่าจะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ส่วนอีกสิบสี่บอสผู้ต้องหาไม่ได้ยื่นประกันตัวเตรียมส่งเข้าเรือนจำทั้งสิบเจ็ดรายคืนนี้ทันที สำหรับนายวรัตพลวรัตกุลหรือบอสพรการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นยังอยู่ในระยะเวลาควบคุมของพนักงานสอบสวนจะนำมาฝากขังต่อศาลในวันถัดไป